วันนี้จะมาแชร์เครื่องมือและ เอ ไอ ที่ผมใช้ในการทำงานเพื่อผลิตคอนเทนต์ครับ ในการทำสื่อออนไลน์ผมใช้ เอ ไอ หรือว่าเครื่องมือตัวไหนบ้าง ตัวไหนใช้ฟรี ตัวไหนใช้แบบเสียเงิน วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังครับ นอกเหนือจากงานสอนนะครับ ผมยังมีสื่อออนไลน์ที่ชื่อว่า HuaHin Town ครับ โดยจะมีทั้งเว็บไซต์ Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok ด้วยครับ โดยคอนเทนต์ส่วนมากก็จะเป็นการรีวิวที่พักที่กินที่เที่ยวครับ แล้วก็อาจจะมีการสัมภาษณ์ผู้คนในหัวหินครับ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นแกลเลอรี่ภาพครับ เป็นบทความยาวๆ หรือว่าจะเป็นวิดีโอสั้นที่ลง ไอ จี แล้วก็ TikTok ครับ และในการโพสต์ภาพแกลเลอรี่แต่ละครั้งก็อาจจะจำเป็นต้องมีการทำกราฟิกครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมแรกที่ผมจะใช้ก็คือตัว Canva นั่นเองครับ ผมใช้ Canva ในการออกแบบพวกกราฟิกต่างๆ เพื่อประกอบในคอนเทนต์ครับ อย่างเช่นบางครั้งก็ต้องการภาพหน้าปกสำหรับไปโพสต์ลงใน Facebook เมื่อก่อนก็จะใช้ Photoshop ครับ แต่ช่วงหลังบางครั้งต้องการแก้ข้อมูลเนี่ยมันก็ไม่สะดวกที่จะต้องมาเปิดคอมทุกครั้งครับ ก็เลยใช้ Canva มาช่วย เพื่อที่ว่าบางครั้งเราต้องการแก้แค่รูปภาพหรือว่าแก้ข้อความไม่กี่ตัวเนี่ยสามารถเปิดผ่านในแอป Canva ในมือถือหรือใน iPad แก้ไขได้เลยครับ และเทมเพลตที่ทำไว้ก็สามารถส่งต่อให้กับทีมงานเอาไปใช้ร่วมกันได้ด้วยครับ ตัว Canva จึงเป็นเครื่องมือหลักๆที่ผมใช้ในการทำงานกราฟิกสำหรับทำคอนเทนต์ลงในเพจ HuaHin Town เลยครับ รวมถึงพวกงานวิดีโอแอนิเมชันเล็กๆน้อยๆ บางทีผมก็ใช้ Canva ในการทำครับ ก็จะค่อนข้างสะดวกในการสร้างแล้วก็แก้ไขชิ้นงานที่สามารถทำผ่านมือถือได้นั่นเองครับ และเครื่องมือตัวที่ สอง ที่ผมใช้เป็นประจำก็คือ ChatGPT ครับ เป็น เอ ไอ ที่ผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนปรึกษา แล้วก็ถามคำถามต่างๆ มากมายทุกวันเลยครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นแพ็กเกจแบบ plus นะครับ ข้อดีหลักๆของการใช้แพ็กเกจรายเดือนก็คือเราสามารถพูดคุยกับมันได้เยอะขึ้นมากๆครับ ก่อนหน้านี้จริงๆก็ใช้แบบฟรีอยู่ก็ใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าพอคุยเยอะๆเนี่ยมันจะเริ่มติด limit และบางครั้งเราต้องการทำงานด้วยความรวดเร็วเนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้องอัปเกรดขึ้นไปครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของการอัปเกรดเป็นแพ็กเกจ plus ก็คือมันจะได้เป็นโฟลเดอร์ที่เป็นโปรเจกต์แบบนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งมันสามารถให้เราสร้างโปรเจกต์เฉพาะสำหรับงานนั้นๆได้ครับ อย่างตัวนี้ผมก็สร้าง เอ ไอ โปรเจกต์ขึ้นมาอันนึงที่ชื่อว่า HuaHin Town นะครับ แล้วมันจะมีช่องให้ใส่คำสั่งครับ แล้วผมก็ใส่คำสั่งไปว่าให้ เอ ไอ ตัวนี้เป็นผู้ช่วยในการวางแผนคอนเทนต์ครับ ส่วนที่ผมจะใช้บ่อยๆ ก็คือการช่วยในการเกลาแล้วก็การเขียนแคปชั่นครับ ในหลาย ๆ ครั้งที่ไปสัมภาษณ์ผู้คนในหัวหินนะครับเราก็จะถอดบทสัมภาษณ์ออกมาเป็นข้อความยาวๆแบบนี้นะครับ เพื่อจะถอดคำพูดทุกคำออกมาให้เป็นตัวอักษร จากนั้นผมก็จะเอาข้อความนี้นะครับไปให้ เอ ไอ ช่วยสรุปความเพื่อแตกประเด็นที่สำคัญออกมาครับ โดยในบทความแบบเต็มแล้วก็จะเอาไปลงไว้ในเว็บไซต์ แต่ว่าในการลงโซเชียลมีเดียตัวอื่นๆ อย่าง Facebook หรือว่า ไอ จี เนี่ยบางครั้งเราไม่สามารถใส่แคปชั่นแบบเต็มทั้งหมดได้ครับ ก็จะใช้ เอ ไอ ในการช่วยเกลาข้อความให้เหลือแต่หัวข้อสำคัญสำคัญครับ ตัวนี้จะค่อนข้างสะดวกในการที่เราเอาคอนเทนต์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับไปแปลงให้มันเป็นรูปแบบที่เหมาะกับโซเชียลมีเดียแต่ละตัวครับ พอมันสรุปออกมาได้แล้วเราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ประกอบในการทำคอนเทนต์อื่นๆต่อไปครับ ซึ่งตรงนี้จะช่วยลดเวลาในการย่อยข้อมูลได้ค่อนข้างมากครับ แต่สุดท้ายก็ต้องไม่ลืมตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือที่ผมจะใช้บ่อยๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการได้ไฟล์เอกสารหรือว่าจดหมายข่าวต่างๆ มาจากหน่วยงานหรือว่าธุรกิจอื่นๆนะครับที่บางครั้งเขาอาจจะส่งข่าวมาให้เราช่วยประชาสัมพันธ์เนี่ยผมก็จะเอาจดหมายข่าวเหล่านั้นนะครับมาถอดความแล้วก็สรุปผ่าน เอ ไอ ครับโดยให้มันจับประเด็นใจความสำคัญ แล้วก็ list ข้อความต่างๆ ออกมาเป็นหัวข้อครับเพื่อให้ง่ายต่อการที่ผมจะไปทำคอนเทนต์อื่นๆต่อนั่นเองครับอย่างอันนี้ผมก็ส่งไฟล์ พี ดี เอฟ เข้าไปเลยครับแล้วมันก็สามารถถอดข้อความใน พี ดี เอฟ ออกมาเป็นสาระสำคัญไฮไลท์ต่างๆ ต่างๆ รวมถึงข้อมูลที่เป็นวันที่เวลาต่างๆ ได้อย่างถูกต้องครับ ก็จะสามารถช่วยให้เราจับประเด็นใจความสำคัญของคอนเทนต์นั้นๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ และเครื่องมือตัวที่ สาม ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Freepik ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ผมใช้มายาวนานมากๆครับ สมัยก่อนตอนยังไม่มี เอ ไอ มันก็คือเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้ให้เราดาวน์โหลด หรือว่าซื้อรูปภาพได้นั่นเองครับ โดยรูปภาพในเว็บไซต์นี้จะมีราคาที่ค่อนข้างถูกครับ แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกได้เยอะ ผมก็จ่ายเป็นแพ็กเกจแบบรายปีไปเพื่อให้สามารถใช้ได้แบบ unlimit ครับ พอกระแส เอ ไอ เริ่มมาเนี่ยตัว Freepik เองก็เพิ่มฟังก์ชันต่างๆ ในการสร้างรูปภาพหรือว่าสร้างวิดีโอจาก เอ ไอ ครับ ซึ่งฟังก์ชันในการสร้างวิดีโอของตัว Freepik เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันทำได้ดีมากครับ เพราะว่ามันจะรวมเอาโมเดลต่างๆ ที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยมาอยู่ในตัวมันเองครับ อัปเดตมาล่าสุดจนถึงตัว Google Veo สาม ก็สามารถสร้างผ่าน Freepik ได้ด้วยครับ ตัววิดีโอที่สร้างจาก Freepik นี้ส่วนมากผมก็จะใช้เวลาต้องการวิดีโอเอาไว้ไปประกอบเรื่องเล่านะครับที่เป็นเรื่องเล่าเชิงประวัติศาสตร์ในอดีตของหัวหิน บางครั้งเราอาจจะไม่สามารถหา footage หรือว่าวิดีโอในยุคสมัยนั้นได้นะครับก็อาจจะใช้การสร้างวิดีโอเนี่ยขึ้นมานะครับที่อาจจะใกล้เคียง หรือว่าให้มันพอจะมีบริบทที่มันสามารถเอาไปประกอบกับเรื่องเล่านั้นๆได้นั่นเองครับก็โดยสรุปแล้วนะครับสำหรับเครื่องมือที่เสียเงินที่ผมใช้เป็นประจำก็จะมี สาม ตัวนี้แหละครับตัวแรกก็คือ Canva นะครับตัวนี้ค่าใช้จ่ายจะตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาท ตัวที่ สอง ก็คือ ChatGPT ครับก็จะตกเดือนละประมาณ เจ็ดร้อย บาท และตัวที่ สาม ก็คือ Freepik ครับตัวนี้ก็หารเฉลี่ยออกมาตกประมาณเดือนละ สี่ร้อย บาทครับรวมทั้ง สาม ตัวก็จะประมาณเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับการใช้ในการเป็นผู้ช่วยผลิตคอนเทนต์ครับเพราะเราได้ทั้งผู้ช่วยในการทำกราฟิกครับการคิดแคปชั่นเกลาข้อความสรุปบทความต่างๆ รวมไปถึงผู้ช่วยในการสร้างวิดีโอแล้วก็สร้างรูปภาพครับตรงนี้เพื่อนๆก็อาจจะลองไปศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าลองคำนวณความคุ้มค่าดูนะครับว่าถ้าต้องใช้ประมาณนี้จะคุ้มหรือเปล่า ทีนี้นอกเหนือจากตัวเสียเงินนะครับตัวเครื่องมือและ เอ ไอ ฟรีที่ผมใช้ก็มีหลายตัวเหมือนกันครับและจริงๆแล้วมันก็สามารถใช้ทดแทนตัวเสียเงินได้เกือบทั้งหมดเลย เริ่มจากตัวแรกนะครับถ้าไม่ได้ใช้ ChatGPT นะครับบางครั้งผมก็จะใช้ตัว Gemini ครับ เอ ไอ จาก Google และบางครั้งในการกล่าวข้อความเพื่อทำบทสนทนาเนี่ยบางทีผมก็ใช้ Gemini มากกว่า ChatGPT ด้วยครับเพราะว่ารู้สึกว่า Gemini เนี่ยมันจะค่อนข้างสรุปข้อความมาเป็นภาษาที่ฟังดูลื่นไหลกว่าของ ChatGPT นั่นเองครับและ เอ ไอ ฟรีตัวที่ผมใช้เป็นประจำมากๆก็คือตัว Google AI Studio ครับตัวนี้ต้องบอกว่าแทบจะเป็น เอ ไอ ฟรีที่ดีที่สุดณตอนนี้เลยครับเพราะว่ามันสามารถใช้สร้างรูปภาพสร้างวิดีโอ แล้วก็ใช้พากย์เสียงได้ด้วยครับโดยในการสร้างรูปภาพกับวิดีโอเนี่ยก็อาจจะมี limit ใช้ได้ไม่เยอะมากนัก แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานครับวิธีการใช้ผมเคยมีทำวิดีโอไปแล้วลองดูจากในช่องได้เลยนะครับตัว Google AI Studio และ เอ ไอ ฟรีอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้บ่อยเช่นกันก็คือตัว Suno เอ ไอ ครับ เอ ไอ ที่เอาไว้ใช้สร้างเสียงเพลงครับตัวนี้เริ่มต้นใช้ได้ฟรีครับและใช้ได้เยอะมากๆครับแพ็กเกจฟรีคือสร้างเพลงได้เป็น สิบ สิบ เพลงเลยครับวิธีใช้ก็แค่พิมพ์คำสั่งที่เราต้องการลงไปครับว่าเราอยากได้เพลงแบบไหนจะเอาเสียงร้องด้วย หรือว่าจะเอาแค่เสียงดนตรีก็สามารถสั่งได้ครับตัวนี้ก็มีสอนวิธีใช้ไปแล้วนะครับลองย้อนไปดูวิดีโอเก่าๆในช่องได้เลยครับก็โดยสรุปแล้วนะครับสำหรับเครื่องมือและ เอ ไอ ที่ผมใช้เป็นประจำสำหรับการทำคอนเทนต์และทำสื่อออนไลน์ก็จะมีทั้งหมด หก ตัวด้วยกันครับแบ่งเป็น สาม ตัวแบบฟรี แล้วก็ สาม ตัวแบบเสียเงินครับเพื่อนๆใช้ตัวไหนกันบ้างถูกใจหรือชอบใจตัวไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและอยากแนะนำตัวไหนหรือว่าอยากให้สอนวิธีใช้ตัวไหนเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้เช่นกันครับลองเอาไปประยุกต์ใช้กับสายงานของเพื่อนๆดูนะครับติดปัญหาตรงไหน สอบถามพูดคุยกันได้ตลอดเลยครับ และเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีเครื่องมือหรือว่า เอ ไอ ตัวไหนมาแนะนำกันอีก รอติดตามกันได้เลยนะครับ